ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragonnest ทู Evolution ทู นะครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งเรื่องการแก้ปัญหานะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วหมีได้ทำคลิปมาออกมาถูกไหมครับทำคลิปออกมาก็คือทำคลิปที่เกี่ยวกับรวบรวมปัญหาที่หมีคิดรู้สึกว่า Dragon Nest อาจจะไม่รอดนะ ก็เลยมาทำอยู่ สี่ ข้อคราวที่แล้วนะครับ แล้วหมีก็ได้รับฟังปัญหาจากเพื่อนๆที่มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับหมีก็ส่งให้ทีมงานหมดนะ ปรากฏว่าทางทีมงานเขารับเรื่องจริงแล้วก็แก้ไขปัญหาอยู่นะครับ เห็นไหมปัญหาการเชื่อมต่อเข้าแพลตฟอร์ม iOS และ Android ตอนนี้กำลังแก้ไขอยู่นะสำหรับเพื่อนๆที่เล่น iOS ไม่มี Android อีกไม่นานคิดว่าน่าจะเอามา co กัน ทีนี้เพื่อนๆสามารถเอา ไอ ดี iOS เนี่ย ไปเล่นในคอมได้นะครับ คิดว่ามันควรต้องเป็นอย่างนั้นนะปกตินะ ปัญหาค่าพลังที่ลดลดลงอย่างไม่ทราบสาเหตุแต่จริงๆอ่ะหมีไปเจาะลึกมาแล้วครับ ค่าพลังที่ลดลงเกิดขึ้นมาจากขนนกเลเวลห้า สมมุตินะขนนกมันเดี๋ยวเดี๋ยวมีพูดเรื่องขนนกให้ฟังก่อน สมมุติขนนกเลเวลห้าใช่ป่ะให้พลังอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบคูณสองเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมอัพเลเวลขนนกเลเวลหกเนี่ยให้พลังเก้าร้อยคูณสองเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหม แล้วก็จากข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยมันเลยเกิดปัญหาขึ้นคือมันเพิ่มพลังขนนกตามเลเวลหกมาให้เราเลย แต่ค่าพลังของเราขนนกเลเวลห้าอยู่ยังแสดงผลอยู่ ก็คือเอาง่ายๆสรุปให้มีให้ฟังเลยครับที่ว่าค่าพลังของเพื่อนๆลดเกี่ยวกับขนนกนะครับอย่างเช่นเราอัพค่าขนนกไประดับเลเวลห้ามันไปคิดเลเวลหกคือมัน bug อยู่ แล้วพอเวลาเราใส่ใช่ป่ะพลังต่อพลังต่อสู้เราเพิ่มขึ้นพันสองพัน พอมาเล่นตอนเย็นอีกวันหนึ่งหรือมาเล่นอีกวันอยู่ดีพลังลดพันแปดเพราะว่ามันประมวลผลจากค่าพลังโจมตีของขนนกเราครับเดี๋ยวมีคิดว่าเดี๋ยวทางทีมงานน่าจะประกาศเรื่องเรื่องนี้นะครับน่าจะแก้เรื่องปัญหาขนนกนะครับ อ่าต่อไปปัญหาเวลาในการรอผิดพลาดนะต่อไปปัญหา rollback ซื้อไอเทมเติมเงินเอ๊ะอันอันนี้หมีไม่เคยเจอว่ะ ถ้าเกิดมีเพื่อนๆเป็นก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์เอ่อ ใต้คอมเมนต์ใน YouTube ได้นะข้างล่างบอกได้นะครับเติมเงินเลเวลหายนี่ไม่เคยเจอนะมีมีมีเพื่อนๆเป็นบ้างไหมครับ ปัญหาผู้เล่นไม่สามารถเข้าเล่นโหมด Protection Hero ได้โอ้โหอันนี้โดนใจหมีเลยครับหมีเล่น iOS ทุกวันนี้กูยังทำภารกิจเอาแหวนทองไม่ได้เลยนะ Protection Hero เนี่ยเพื่อนๆเป็นกันบ้างไหม iOS นี่เข้าไม่ได้เลยนะเล่นไม่ได้จริงๆอู้อันนี้ปัญหาระดับชาติต้องแก้ไขด่วนเลยนะครับปัญหา quest เนื้อเรื่องดัก Darkness Door New Quest ที่ไม่สามารถทำ quest ต่อไปได้เพราะติดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโอ้อันนี้จริงเลยนะอันนี้ต้องแก้นะครับปัญหากิจกรรมของ guild guild party มองไม่เห็นหม้อไฟส่งอันนี้หมีก็ไม่เห็นนะงงมากเลยมันอยู่ไหนวะ อ่าต่อไปปัญหาตัวละครโดน damage ตลอดเวลาแม้จะอยู่ในมือไอไอไออันนี้ไม่เคยโดนว่ะ ปกติเวลาเราออกดันพอเรากลับเมืองมันจะไม่โดน damage ไม่ใช่หรอวะมีคนโดนปัญหาแบบนี้ด้วยหรอ หากตัวละครได้รับ heal จะเกิด damage ทันทีโอ้อันนี้เป็น bug ที่แบบต้องรีบแก้ไขด่วนเลยนะครับไม่งั้นคนนั้นเล่นไม่ได้เลยนะ คิดสภาพกลับเมืองมาโดน damage heal แล้วก็โดน damage ตายอีกโอ้ ปัญหาระบบธาตุไม่แสดงผลทำให้แสดงทำให้ไม่แสดงผลธาตุออกมาโหอันนี้ปัญหาระดับชาติเลย เพราะว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนเลเวลสี่สิบห้า ไปเนี่ย พลังของธาตุมีผลมากครับ ถ้าเกิดใช้ไม่ได้ขึ้นมานี่คือ damage สู้ใครไม่ได้เลยนะ ปัญหาการแสดงผล damage เป็นสีชมพูอันนี้ไม่เคยเจอ อ่า ต่อไปนะครับ ปัญหาแสดงผล skill heal ของอาชีพเซนนะครับ เมื่อมีสถานะธาตุน้ำหรือแสงครบจะมีผลการฟื้นฟูเลือดให้เพื่อนร่วมทีม แต่แต่ภายในเกมไม่แสดงผลนะครับ อันนี้หมีไม่ได้เล่นเซนหมีบอกไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติมัน bug แบบนี้ก็ควรจะแก้ก็ถูกแล้วครับ ปัญหาโหมด Red Moon ไม่สามารถลงต่อเนื่องได้ทั้งที่จำนวน เออ อันนี้หมีเป็น หมีลงวันนี้ห้ารอบ แล้วไม่หมีกดต่อแม่งเล่นไม่ได้หมีก็นึกว่าแม่งเล่นในวันละห้ารอบอ๋อปัญหา Red Moon เนี่ยเพื่อนๆสนใจให้หมีบอกทีมงานไหมหมีคิดว่าระบบ Red Moon มัน มันควรจะ auto ได้เว้ย เพราะว่ามันเหมือนแบบเราเดินไปเจอ monster กีกี้อ่ะแค่ห้าจุดแค่นั้นเองถูกไหม คือหมีรู้สึกว่า Red Moon ควร auto ได้ครับ ไม่อย่างนั้นโอ้โห มานั่งเล่นเองกว่าจะหาจุดห้าจุดกว่าจะจบวันหนึ่งนี่กินเวลามากนะ เพื่อนๆมีความคิดเห็น เพื่อนๆมีความคิดเห็นไงกับ Red Moon มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกได้นะครับเผื่อจะแก้ให้มันดีขึ้นนะครับ ปัญหาในระบบ iOS ไม่มีปุ่มเล่นและแจ้งเตือนสำหรับการลงโหมดต่างๆ เช่นโหมด อันนี้แหละ อันนี้เห็นไหมที่หมีบอก Protection Hero ไม่มีใน iOS คือมันมีให้กดครับ แต่มันเล่นไม่ได้จริงๆ ปัญหาไม่สามารถเดินได้ใน dungeon อันนี้หนักเลยว่ะ ใครเป็นก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้หนักเลยนะ เข้าไปเดินไม่ได้ เพื่อปัญหาในบางครั้งไม่สามารถกดโจมตีปกติโอ้อันนี้ก็หนักเลยนะโจมตีในดันไม่ได้ ปัญหาการเชื่อมต่อ ไอ ดี จากแพลตฟอร์มเดียวกันทำให้ตัวละครหายไป โอ้ อันนี้ทีมงานต้องแก้ปัญหาดีๆนะ เพราะว่าตอนนี้ทีมงานจะเอา iOS เนี่ยไปแพลตฟอร์มกับ Android แล้วถูกไหมครับ เพื่อจะไปเชื่อมใน เอ่อ แอล ดี Player ถูกไหมครับ ถ้าปัญหาเนี้ยทีมงานแก้ไม่ดีนะ ตัวละครที่เขาปั้นมาสัก ห้า วันอย่างเงี้ยเลเวลห้าสิบสอง ห้าสิบสาม แล้วเกิดปัญหาขึ้นมาคือตัวหาย นี่ชิบหายเลยนะ คนเลิกเยอะนะ เพราะนั้นพยายามแก้ปัญหาให้เออเสถียรที่สุดนะครับ แล้วต่อไปปัญหา skill มีผลในการลด cooldown ไม่ทำงานทำให้ skill ยังมีระยะเวลา cooldown เต็มเท่าเดิม ยังไม่เคยเจอนะปัญหานี้ อ่ะ อันนี้หมีไม่อ่านแล้ว ก็เดิมๆปัญหาทีมงานรู้สึกเสียใจขอพูด เอาเป็นว่าอันนี้คือหมีพยายามแก้ปัญหาให้ดีที่สุดแล้วครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube บอกได้นะ ใต้คอมเมนต์คลิปนี้บอกได้เลยว่าเฮ้ยเราควรจะต้องแก้ปัญหาอะไรอีกไหมอะไรยังไงนะครับเผื่อจะทำให้สังคม Dragon Nest เออแต่เขาไม่ได้บอกเอาปุ่ม auto skill มาเลยว่ะ ไม่เห็นเลยนะ แต่หมีบอกเขาแล้วแหละแล้วเขาก็รับทราบว่าคือทางทีมงานเขาไปอ่านใต้คอมเมนต์ในในคลิปที่หมีทำเขาเห็นอยู่คนต้องการ auto skill เยอะมาก เล่นไม่ไหวนะบางคนก็บอกบอกว่าอะไรนะ หนูไปเรียนมา มานั่งกดวันนี้ <laughs> สี่ชั่วโมง โอ้โห ไม่ไหวปวดมือมาก โอ้นี่หมีเข้าใจเลยอ่ะเอาเป็นว่าอยากให้เพิ่มเรื่องอะไรก็มีมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะ เอาเป็นว่าทีมงานรับทราบแน่นอนในสิ่งที่ปัญหาของทุกคนที่มาแจ้งกับหมีนะครับหมีก็พยายามเอ่อลงให้กับทางทีมงานเต็มที่นะครับ เพื่อจะสร้างสรรค์สังคม Dragon Nest ทู Evolution อย่างมีความสุขนะครับเพื่อนๆบอกมีความสุขตรงไหนวะอ่าแล้วเจอกันนะครับ